สวัสดีครับทักทายยามเช้านะครับวันนี้ ไร่อ้อยสมใจนะครับ พบกับ ท่านผู้ชม FC เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ นะครับเช้านี้ก็เนี่ย 2-3 วันแล้วนะครับ ก็เข้ามา ตกแต่งกออ้อยนะครับ ตกแต่งกออ้อยมาลอกกาบอ้อย นะครับแต่ภารกิจหนักนี่ก็คือตัดหญ้านะครับ เพราะว่าฝั่งนี้รกมากๆนะครับ รกมากๆไปทำฝั่งโน้นอยู่พักหนึ่งนะครับทำให้ฝั่งนี้รก แล้วก็ หนูเข้ามาจัดการเลยนะครับโดนหนูกินไปเยอะเลยนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ปลูกอ้อยนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกอ้อยก็ คงจะเจอกันบ้างแล้วครับเพราะว่าถ้าเราทำไม่ทันเนี่ย นะครับปล่อยมันรกก็ หนูเข้ามาจัดการนะครับของผมโดนก็เยอะเลยนะครับเที่ยวนี้เยอะมากเพราะว่า ทำอีกฝั่งหนึ่ง ก็มันก็กินอีกฝั่งหนึ่งพอไปทำอีกฝั่งหนึ่ง มันก็มากินอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันก่อนก็ฝั่งโน้นจัดการไปแล้วนะครับ นี่พอมาฝั่งนี้ก็ หนูจัดการซะอีกนะครับ ครับผมเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้นะครับ นี่ก็ด้านซ้ายมือผมเนี่ย ลอกกาบเรียบร้อยนะครับนี่คืออ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับก็ อายุก็ที่ตรงนี้ก็5 เดือนแล้วนะครับ5 เดือนแล้วก็เพิ่งได้มาลอกกาบ กันนะครับ ก็เริ่มสวยงามนะครับ เริ่มสวยงามกันแล้วก็หลังจากที่ว่าฝน ได้ฝนมาบ้าง 4-5 ครั้งแล้วนะครับก็ ทำให้อ้อยก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นพอประมาณแล้วนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ นี่ก็บริเวณนี้ก็มีไม่มากครับมี10 กว่ากอ นะครับ10 กว่ากอ ก็แต่ละลำ แต่ละกอ ก็ถือว่า พอดูได้พอสวยงามนะครับ ก็การแตกกออะไรของอ้อยสุพรรณบุรี1นี่ก็ถือว่าแตกกอดีนะครับ แตกกอดีเพราะว่า บริเวณแถวนี้นะครับผมก็ ปลูก แค่ต้นเดียว นะครับปลูกต้นเดียวแต่เขาก็ เนี่ยนะครับแตกกอขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ ก็10 กว่าลำ ก็เหมาะสมกับที่เราปลูก ต้นเดียวนะครับ นี่คือเนี่ยต้นเดียวต้นแม่นะครับต้นแม่นี้เขาเล็กมาก นะครับเพราะว่า ตอนที่ปลูกก็ โดนน้ำขังก็ทำให้อ้อยเล็กเนี่ยครับต้นนี้ต้นเดียวแต่ว่า พอน้ำแล้งมาก็ นะครับเขาก็แตกกอมาดีนะครับก็10 กว่าลำ10 กว่าลำก็ใช้ได้เลย นะครับถือว่า ธรรมชาติของอ้อยทั่วๆไปนะครับ ก็ปลูกแค่ต้นเดียวนี่ก็ขึ้นมา10 กว่าลำนี่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าอ้อยสุพรรณบุรีเนี่ย ไอ้สุพรรณบุรี1นะครับ ผมเพาะแบบข้อตาตัดข้อตาเดียว นะครับไม่ค่อยได้ผลไม่ค่อยงอก ผมเวลาเพาะก็เพาะทั้งท่อนเลยนะครับทั้งท่อนเลยแล้วก็มาแยกปลูกทีหลังนะครับโดยที่ว่า ปลูกต้นเดียวต้นเดียว นะครับ ก็ ต้นเดียวก็มันติดมา พอมันไม่ตายนะครับหลังจากที่ฝนหายไปตอนที่น้ำท่วม ฝนแรงก็เริ่มฟื้นแล้วก็เนี่ยครับก็แตกกอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ ก็ตามมาเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าแตกกอคือแตก หน่อขึ้นมาเนี่ยเขาก็ แตกมาเรื่อยๆนะครับหน่อขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับเหมือนอย่างกอนี้ก็ เนี่ยครับต้นแม่ ต้นเดียวต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ต้นเดียวก็แตกมาก็10 กว่าลำเหมือนกัน นะครับ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับไม่มากไม่น้อย นะครับสำหรับอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าๆผมก็ คงจำกันได้นะครับก็คือบริเวณแถวนี้ฝั่งขวามือนี้นะครับก็เป็นอ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ อันนี้ก็เพิ่งได้แต่งไป นะครับ1แถว นะครับบริเวณแถวนี้ที่ว่า ผมได้ตัดทำสาวไปนะครับ ถ้า เพื่อนๆดูคลิปเก่าๆก็คงจำกันได้นะครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับ ก็ตัดทำสาวไปแล้วก็ นะครับให้เขาขึ้นมาใหม่ตอนนี้ ไอ้นี้เป็นตอที่6นะครับเป็นตอที่6นะครับ ตอที่6เสียดายอย่างเดียวนะครับผมมาแต่งไม่ทัน นะครับ ทำให้รกมากแถวนี้นะครับ นี่นะครับคือตอที่6นะครับ ก็ถือว่า ยัง แต่กอขึ้นมาก็ถือว่า พอประมาณนะครับแล้วก็ ขนาดลำ อะไรเนี่ย ลำก็ไม่เล็กนะครับก็ถือว่าระดับ กลางๆ ค่อนข้างใหญ่ นะครับ ถึงจะเป็นอ้อยตอนะครับก็ เราก็สามารถ เลี้ยงดูแล้วก็ทำให้เขา ลำใหญ่ได้นะครับถ้าเรารู้จัก ดูแลนะครับ ตกแต่ง นะครับให้ปุ๋ยให้น้ำพอประมาณ นะครับเขาก็ เนี่ยครับก็ถือว่า ก็ลำยังใช้ได้อยู่นะครับต่อที่6ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ แต่ว่า อ้อยตอนะครับ อ้อยตอเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆได้ดูก็คือ ถ้าให้ดีนะครับ ก็คือ เราต้องดูแลเขาหน่อยนะครับ คืออ้อยตอเนี่ย เขาจะแตกกอมาเยอะมาก นะครับ เนี่ยนะครับคือแตกกอมาเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือ นะครับ ถ้าเราดูแลไม่ทันดูแลไม่ถึงนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู คือหน่อเนี่ยเขาจะแตก มาเยอะมากนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้มาตกแต่งเขานะครับ ไม่ได้มาดูแลเขา หน่อ ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ มันจะตายไปเยอะนะครับต้นเล็กๆที่เพิ่งขึ้นมาเพราะว่าเขาจะรกนะครับ ถ้าเราปล่อยให้กอเขารกโดยที่ว่าไม่ นะครับไม่ได้แต่งไม่ได้ลอกกาบออกอะไรแบบนี้ครับหน่อใหม่เขาขึ้นมาเนี่ยจะตายเนี่ยให้ดูนะครับนี่หน่อเล็กๆขึ้นมาเนี่ยตายโดนแมงเจาะบ้าง นะครับแล้วก็โดนบังแดดบ้าง อะไรเขาก็ ไม่โดนแดดไม่ได้กินอาหารเต็มที่ ก็ ทำให้เขาตายไปเยอะกอหนึ่งก็ คือมันจะตายไปเป็นสิบสิบต้นเลยนะครับ ตายเป็น10เลย นะครับ เพราะว่าเรา เอาไม่ทัน นะครับจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นอ้อยตอถ้าจะให้ดีนะครับก็คือเราก็ เริ่มดูแลเขาเริ่มลอกกาบ นะครับตกแต่งอย่าให้เขารกนะครับอย่าให้รกแบบนี้นี่ผมทำไม่ทัน นะครับ ทำไม่ทันมันก็จะรกอยู่แบบนี้ ทำให้ได้ลำได้ไม่มากนะครับได้ไม่มาก เพราะขึ้นมาก็ตายไปเยอะ นะครับ นี่ ตายไปเยอะ นี่เหมือนอย่างกอนี้นะครับเนี่ยดูมันกอเบ้อเร่อเลยนะครับนี่ขึ้นมาก็ คือมันนับไม่ได้แต่ว่าประมาณ ถ้าผมดูตามสายตาก็ประมาณ30ต้นนะครับ แต่ทีนี้ที่จะใช้ได้จริงๆตอนนี้ก็ มีอยู่10กว่าต้นนะครับที่เขา โตเจริญเติบโตเนี่ยครับ แต่ต้นเล็กๆที่ขึ้นมานี่ก็ เหี่ยวเฉาตายนะครับก็คือมันจะสู้ต้นใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าขึ้นมาก็โดนบังแดดเนี่ยครับโดนบังแดด เพราะว่าเขารกมาก นะครับรก เนี่ยครับในแต่ละกอ แต่ถ้าเราแต่งทันนะครับเนี่ยถ้าเราลอกกาบทัน เราก็จะได้ลำสวยๆนะครับแล้วก็หน่อที่ขึ้นมาใหม่ถ้ากอและก็โคนของอ้อยไม่รกนะครับ เราก็จะได้ลำเยอะนะครับ จะได้ลำเยอะ เพราะว่าแต่ละกอเนี่ยมันจะแตกกอมาเยอะนะครับเป็นอ้อยตอเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่สมบูรณ์ โดยเรา ดูแลเขาไม่ทัน ลำของเขาก็ จะได้น้อยนะครับ จะได้น้อย นะครับ แต่ว่าขนาดลำนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรงนะครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับ คั้นน้ำโดยตรงเลย นะครับรูปร่างหน้าตานี่ก็ คล้ายๆกับสุพรรณบุรี50แหละครับ ก็คล้ายๆกันมาก ปลูกใกล้ๆกันเนี่ย มองไม่ออกนะครับบางครั้ง แต่ว่า รสชาติ ความหวานของน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นรสชาติ หอมละมุนนะครับ หอมหวาน แต่จะไม่หวานเปรี้ยเหมือนกับสุพรรณนะครับ จะไม่หวานเปรี้ย ความหวานจะพอดีครับพอดีจะไม่หวานแสบคอ ความหวานคือ หวานหอมละมุนนะครับแล้วก็สีน้ำสีอะไรเนี่ยครับก็สีสวยถือว่าผ่านนะครับ ก็เขาก็ยังแตกกอพอประมาณนะครับ แต่กอพอประมาณถึงจะเป็นอ้อยตอ ก็ยังถือว่า ระดับการแตกกอขนาดลำ อะไรก็ไม่เล็กนะครับถือว่า ใช้ได้นะครับแต่เนี่ยครับอย่าปล่อยให้รกแบบนี้ เนี่ยครับ ก็พอดีผมก็ยุ่งหลายอย่างก็ แต่งกันไม่ทันนะครับแต่นี่ก็จะใช้เวลา สัก 2-3 วันนะครับแต่งฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันรก <laughs> นะครับแล้วก็ถ้าไม่แต่งเนี่ย เดี๋ยวหนอ ก็ขึ้นใหม่ก็จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ เนี่ยครับที่เจอมาแล้วก็คือหนูจัดการจะเยอะฝั่งนี้นะครับหนู ไหนจะหนูไหนจะ หนอนกอไหนจะพวกแมลงมดต่างๆนะครับถ้ากออ้อยเรารกก็ นะครับมันก็มารวมอยู่ นะครับมารวมอยู่ที่กออ้อยเรานี่แหละครับ นะครับเดี๋ยวก็ต้องแต่ง นะครับเดี๋ยวต้องแต่งวันนี้ น่าจะใช้เวลาสัก2 วันนะครับ แต่งเนี่ยรกมากๆนะครับ เป็นอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับฝั่งนี้ก็ นะครับวันนี้ก็มาทักทายยามเช้ากันสำหรับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ